สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ วันนี้ไปหาหน่อไม้แล้วก็ขึ้นผจญภัยหลังเขานะคะ ไปเที่ยวไปเที่ยวป่านะคะ ไปผจญภัยเที่ยวป่าเดินเล่นเที่ยวที่ที่ป่าภูเขานะคะ ไปดูถ้ำบิ้งด้วย ไปดูผาน้อยด้วยนะคะ ที่ภูเขาหลวงนะคะ พอกลับลงมาที่ไร่สวนยางก็มาเอาหน่อไม้นะคะ มาเอาหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะได้อ้าวได้นี่ด้วยนะคะ ได้อันนี้ด้วยนะคะ ได้หน่อไม้แล้วก็ได้ นี่ต้นสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ได้ใบไม้ต้นด่าง ตอนนี้นาจากำลังจะเอามาเพาะปลูกนะคะ นาจาจะแช่ให้เร่งรากก่อนนะคะ เขาใส่ทำวิธีเขาก็มีมีวิธีการใส่ของเขานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เขาจะตัดออกมาจากของเขาเอง แต่ตัวนี้เพิ่งเอามานะคะ ไปเจอวันนี้นะคะ นี่ค่ะ นาจาเขาจะทำอ้าวเขาจะมีวิธีทำเพราะนะคะ นี่ก็สวยแบบอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่นะคะ คงคนละชนิดนะนี่ อืมคนละพันเลยนะคะนี่ค่ะ จะเป็นคนละพันคนละชนิดนะคะนี่ค่ะ ชนิดนี้อีกไม่เหมือนกันนะคะนี่นี่นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ใบด่างนี้สังเกตดูสิคะ นี่นะคะ นะจ๊ะจะเพาะพันธุ์ทำเป็นกระถางนะคะ แล้วก็จะขายนะคะ ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะทักไลน์มาได้นะคะ แต่ราคายังไม่บอกนะคะ ยังไม่รู้ราคานะคะ เดี๋ยวเพาะก่อนนะคะ แล้วก็จะทำ add ไลน์นะคะ ไลฟ์ขายตอนนี้โฆษณาสินค้าก่อน <laughs> ค่ะ ตอนนี้ให้ดูให้ชมก่อนนะคะ ค่ะ ให้ชมก่อนยังไม่เพาะยังไม่เพาะเลยนะคะ ยังยังเพิ่งเริ่มทำนะคะนี่ค่ะ เพิ่งจะเริ่มเพาะนะคะ เพาะจะให้เป็นต้นแบบนี้นะคะ พอมันติดแล้วก็จะส่งให้อ่าส่งขายนะคะนี่นะคะ ตัวนี้นะคะที่เอามาวันนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะนี่ค่ะ คนละแบบคนละชนิดนะคะ ชนิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ ใบด่างไม่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ก็เยอะค่ะ ทั้งได้หน่อไม้ทั้งได้ต้นไม้ด่างนะคะ วันนี้นะคะ อ่า ตอนนี้จะแกะทั้งโอแกะได้ประมาณสามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เสร็จอยู่นะคะนี่ค่ะ ตั้งแต่ไปหามานี่ค่ะ เหลืออีกเยอะนะคะเผื่อจะเสร็จนี่ก็คงอีกชั่วโมงแล้วค่ะ แกะหน่อไม้อ่าไล่นะคะ จะอัดเป็นถุงอัดใส่ถุงเก็บไว้กินฤดูแล้งนะคะ ค่ะ แล้วจะขายก็จะอัดขายนะคะค่ะ อัดขายด้วยนะคะ หน่อไม้ไล่สวยๆนะคะ นี่นะคะ และนี่ก็จะอ่ะแกะหน่อไม้นะคะ จะแกะหน่อไม้ก่อนนะคะ เราจะเอาตัวอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆมากเลยนะคะ พร้อมที่จะแกงเลยนะคะ จะเอาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเหลาให้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ถุงเก็บใส่ถุงนะคะ เอาโลดจะเอาหลายซ้ำเลิกเอาโลดเด้อ บอแพะเออ จะทำให้มันอ่อนค่ะ เราทำแบบนี้คือมันจะอ่อนนะคะ อ่อนแล้วก็สวยนะคะ ดอกไม้หน่อไม้ไร่ จะไม่มีคาย ถ้ามันสวยมันงามนะคะ หน่อใหญ่ๆ สุดยอดใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเราจะเอาอ่าหน่อที่มันเป็นที่มันเกิดใหม่คือมันจะเน่านะคะ ถ้าเราอัดนะคะ เราจะเอาหน่อที่มันเป็นรูแล้วนะคะ มันจะเป็นชนิดนี้นะคะ มันจะเป็นยอดที่สูงแล้วนะคะ อัดมันถึงจะไม่ เสียไม่เน่า นะคะ อัดหน่อไม้นี่ก็คงเป็นชั่วโมงพอแหละถึงจะเสร็จ แกะนี่ก็ชั่วโมง อัดก็อีกชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ บ้องมันนี่เราก็จะเอาไปทาจักทำหน่อไม้ส้มนะคะ เอาหน่อไม้ทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม เราจะเอาบ้องมันไปทำยอดมันเราก็จะเอาไปอัดถุงนะคะ อัดทีกินแกงทีละถุงค่ะ นี่ค่ะ จ้ะนี่ก็ จะทำกัน อ่า แกะหน่อไม้พร้อมที่จะอัดนะคะ นี่ นี่พร้อมที่จะอัดนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ก็ยังไม่เสร็จอยู่นะคะ ค่ะ แกะหมดนี่เขาก็อัดทีเดียวเลยนะคะ ค่ะงั้นคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ